Ooh, I
เสื้อชีฟอง A LA CARTE รุ่นใหม่วันนี้นะคะวันนี้จะเป็นเสื้อชีฟองพิมพ์ลายนะคะ แบบมี texture ในตัว ลายผ้าเขาจะพิมพ์เป็นลายจุดนะคะ มีดอกไม้ แล้วก็จะมี texture เป็นลายใบไม้นะคะ สีก็จะเหลือบๆกัน เนื้อผ้าตัวนี้จะนุ่มลื่น เป็นเนื้อที่ดูหรูหน่อยเข้ากับลายผ้านะคะ ส่วน detail นะคะ ช่วงอกเขาจะเป็นพับตีเกล็ดใหญ่ นี่เรียงลงมาเลย แล้วก็จะเป็นทรงวีนะคะ เวลาใส่ก็จะดูเพรียวขึ้น ที่แขนก็จะแต่งให้ลิงก์กับที่ลำตัวนะคะ อันนี้จะเป็นพับเย็บจีบเล็ก แล้วก็จังหวะเขาจะเชื่อมกันกับตรงที่หน้าอกเลย ตัวนี้ด้านในจะมีรั้งถ่วงผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านในนะคะ ทรงก็จะพอง ค่อยๆแบบแฟร์พองด้านล่างนะคะ เป็นทรงน้ำเต้า ขอบแขน detail แน่นเหมือนกัน ใส่เป็นตีเกล็ดเข้าไปนะคะ ตัวนี้ ทรงแขนสวยมากยาวประมาณ4ส่วนนะคะ ส่วนทรงคอก็จะกุ้นกว้าง นี่ ตัวนี้จะไม่ใส่ทิมที่คอเลยนะคะ จะเน้นเป็นเรียบๆใส่ง่ายสบายๆนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันก็คือตีเกล็ดอ้อมมาจากด้านหน้า แล้วก็โชว์ลายผ้าที่ลำตัวนะคะ เนื้อผ้าตัวนี้ใส่สบายมาก ซับในเขาจะเป็นแบบเย็บติดไปเลย เป็นสีพื้น มา2สีนะคะ สีดำก็ลายดอกสวย สองสีนะคะ มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL นะคะ สวยน่ารักทั้ง2สีเลยก็คือ match ง่าย เป็นสีแบบเรียบๆไม่ฉูดฉาดนะคะ
Ooh, I just wanna say, hey world, hey world, hey world, you make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world, as the time goes by, you give me reason to live, you give me wings to fly. Hey world. It's such a beautiful sky, makes me wanna fly. Sun is shining so bright, it makes me open my heart, my heart.
I just wanna say, hey world, hey world, hey world. You make me feel alive, alive. Hey, my beautiful world. As the time goes by, you give me.